สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ระยะสองสามวันนี้ฮานอยเข้าดีมากนะคะเข้าทั้งสามตัวเข้าทั้งสองตัวบนล่าง นะคะสามวันนี้ค่ะเข้าติดกันเลยนะคะบางวันก็เข้าสามทั้งสามนอยเลย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็เข้าสามตัว ด้วยนะคะ บรรยากาศอึมมืดอึมครึ้มค่ะ สาวดำก็ มาจาก พระอาจารย์ท่านลงธรรม ขอ เลขวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองห้าหกสี่ นะคะ ก็ได้ตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เอาเฉพาะเลขที่สวนธรรมเอาเฉพาะเลขพ่อปู่แม่ย่านะคะ ค่ะ สาวดำก็จะเขียน ส่งลงให้ เอฟ ซี ของสาวดำที่อยู่ในไลน์ของสาวดำนะคะ จะเขียนเอาเฉพาะเลขของ พ่อปู่ศรีสุโธ พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ นะคะ แล้วก็ ปู่ ปู่เจ๊ก แล้วก็อาม่า นะคะ หมายถึงว่าเอาเฉพาะที่ที่เป็นพ่อปู่นะคะพ่อปู่แม่ย่านะคะ จ้ะส่วนเลขตะเกียง กับเลขปู่โอเล่ กับเลขน้องเพ้น กับเลขอื่นๆนั้นก็ จะทำออกเป็นเป็นเป็นอีกใบหนึ่งนะ ทำเป็นอีกใบหนึ่งค่ะเพื่อความชัดเจน เพื่อความเพื่อความอ่าเป็นระเบียบว่าเอออันนี้เลขพ่อปู่แม่ย่า เลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะท่านให้มา ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะนะคะ ศูนย์สามแปด เลขล่างท่านให้ ยังไง จังหวัดโอ้ศูนย์เจ็ดค่ะ เลขล่างศูนย์เจ็ด เลขบนศูนย์สามแปดนะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ แล้วก็ โอ้สาวดำก็ลืมไม่ได้ทวนเนาะแล้วก็เลขอาม่า นะคะ อ่าเลขปู่พ่อปู่เจ๊กค่ะ เลขปู่เจ๊ก นะคะ เลขปู่เจ๊กให้มาที่ อ่า อะไรล่ะ อ่า สาม แปดเก้าใช่ไหมค่ะแล้วเลขล่าง เลขล่างท่านให้อะไรล่ะ เดี๋ยวนะ เลขล่างพ่อปู่เจ๊กให้อะไรว่าเดี๋ยวนะนั่งแป๊บเดียวกับท่านผู้ชม เดี๋ยวกับท่านผู้ชม เลขล่างนะคะ เดี๋ยวนั่งแป๊บแต่ท่านผู้ชมนั่งเอามาน้ำอยู่ เพราะว่าไปเอากับ ปู่ เอ่ออาม่ามาแล้วอ่ะนี่นะคะ อ่าบอกเฉพาะเลขที่สวนธรรมนะคะพ่อปู่ศรีสุโธให้มาที่ศูนย์สามแปดเลขล่างศูนย์เจ็ด ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้มาที่สามหนึ่งหกเลขล่างสี่ห้า ปู่เจ๊กให้มาสามเก้าแปดเลขล่างศูนย์สาม นะคะ แล้วก็ ปู่อ่ามีมีมีปู่ศรีพ่อปู่ศรีสุโธอา พ่อปู่ศรีสุโธพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้และพ่อปู่เจ๊ก อาม่าให้มาที่สามเจ็ดหก เลขล่างหนึ่งสี่นะคะอาม่าให้วันนี้นะคะสดๆร้อนๆนะคะ ค่ะก็รวมแล้วก็คือมีสี่สี่พ่อปู่เนาะพ่อปู่ศรีสุโธพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ปู่เจ๊กแล้วก็อาม่ามีสี่นะคะนอกนั้นก็จะมีของปู่โอเล่ปู่เกี้ยง ปู่โอเล่ปู่เกี้ยง นะคะแล้วก็แล้วก็ของพระอาจารย์ที่เพิ่นนั่งเอานี่ อาจารย์ที่ท่านนั่งเอาเนาะอ่าก็ได้สามหนึ่งหกซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับ กับกับปู่องค์อาจย่าดอกไม้เลยค่ะ นะคะแล้วให้แล้วก็หกหกหกนะคะที่ท่านให้มานะคะอ่านะคะเอสอ่าสาวดำก็เดี๋ยวจะไปแยกนะคะเดี๋ยวสาวดำกลับถึงบ้านสาวดำจะไปแยกของพ่อปู่กับแม่ย่าเอาไว้ต่างหาก อ่าแล้วก็ของแม่ย่าไพลีนะคะของแม่ย่าไพลี แม่ย่าไพลี อ่าตัวไหนเนาะโอ้เก้าเก้าหนึ่งนะคะแม่ย่าไพลีเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ โอ้เลขล่างเลยสาวดำไม่นะหรือสาวดำจะแยกให้นะคะ ค่ะทุกทุกท่านนะคะสาวดำจะแยกก็หมายความว่าก็คือจะแยกเฉพาะของพ่อปู่แม่ย่า ก็คือพ่อปู่ศรีสุโธ หนึ่งสองพ่อปู่เจ๊กสาม พ่อปู่องค์อาญาดอกไม้ สี่แม่ย่าไพลีห้าอาม่า นะคะ เนี่ยไอ้ก็สาวดำจะแยกมาให้เป็นบินหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนปู่ และส่วน เฉพาะในสวนธรรมเนาะก็จะมีปู่โอเล่แล้วก็ปู่เกี้ยงเนาะแต่ว่าเราไม่ไม่ไม่นั่นแบบนั้นคือเราจะเอาเฉพาะ พ่อปู่นะก็คือปู่ ที่ท่านเป็นเทพนะคะก็จะมีปู่ศรีสุโธปู่ องค์อาญาดอกไม้ ปู่เจ๊ก เอาพ่อ ถือว่าละหวยห้าน้อยอ่ะ
เอาที่ไหนน้อยน้อยน้อยสอง
บอกว่ามันออกละเด้ล่ะของปู่เจ๊กที่เพิ่นให้แปดแปดนั่นเห็นบ่ล่ะ
แบบแบบพากันนั่งคุยกับพระอาจารย์ซื้อบ่ทัน
เข้าเลย โอ้ เจ้าซื้อบ่ทันเนาะ
นี่อะไรมันซื้อน้อยน้อยธรรมดากับที่อย่าง วี ไอ พี ดิ
โอ้ยพ่อซื้อละติ
ซื้อแล้ว
โอ้นั่งสิเอาไปพุ่นละ
โอเคโอเค
<laughs> ที่พ่อสิย่างไปหยังนั่น
จ้าจ้า
ไปหาแนวเดิมบ่ <laughs> ค่ะ จ้าท่านผู้ชม ค่ะวันนี้พ่อปู่เจ๊กก็เลยสาวดำก็ขอว่าพ่อปู่จ๋าขอฮานอยหน่อยลูกอยากจะมีตังค์ ไว้ซื้อ หวยใหญ่เพิ่นว่า เพิ่นว่าได้เลยสันอันเพิ่นบอกว่าได้เลยพ่อไอเดี๋ยวปู่จะให้เพิ่นให้แปดแปดกับหนึ่งแปดปรากฏว่า ฮานอยวันที่ยี่สิบแปด พิเศษออกแปดแปดจริงๆนะท่านผู้ชม ค่ะพ่อปู่เจ๊กให้นะคะแล้วหวยใหญ่ท่านบอกว่าจะเอาทำไมหวยฮานอยอ่าปู่ให้หวยใหญ่สามตัวตรงสามตัวเพิ่นวางสิก็คือสามเจ็ดหกนะคะพ่อพ่อปู่พ่ออาม่าค่ะอาม่าให้นะคะ อาม่าให้ค่ะ ให้ฮานอยสองตัวให้แปดแปดกับหนึ่งแปดเข้าเข้าแปดแปดเป๊ะเลยนะคะท่านบอกว่านอยแรกนอยพิเศษเข้าของท่านจริงๆนะคะ แล้วก็อ่าส่วนหวยใหญ่ท่านให้สามเจ็ดหกค่ะ สามเจ็ดหกเลขล่างหนึ่งสี่นะคะของอาม่าค่ะ อาม่าเพิ่งให้วันนี้กับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะโอ้ยวันนี้วันโกนค่ะสาวดำก็จะเอาไอ้ดอกไม้ธูปเทียนไปอ่า ใส่จากกันที่นู่นค่ะที่ที่ ไปให้พระอาจารย์ท่านใส่อยู่ที่กุฏไอ้กระท่อมศาลาท่านพรุ่งนี้สาวดำถึงจะจัดมาที่ปู่ไหว้พ่อปู่องค์อาจารย์ดอกไม้กับที่บ้านสาวดำนั่นนะคะ แต่สาวดำจะเอา อันนี้มาให้พระอาจารย์ก่อนนะคะที่สวนธรรมค่ะ นะคะสาวดำก็บอก เอฟ ซี ชัดเจนนะคะเดี๋ยวคืนนี้ละค่ะคืนนี้สาวดำจะเขียนเขียนแยกเอาจากคน คนอื่นที่ให้ อาจารย์อื่นที่ให้แต่ว่าเลขเฉพาะสวนธรรมสาวดำจะเขียน อ่าเป็นใบไอใส่เป็นใบเดียวกันนะจะเอานะคะเฉพาะพ่อปู่ศรีสุโธ พ่อปู่อ่าองค์อาจารย์ดอกไม้พ่อปู่เจ๊กแม่ย่าไพลีแล้วก็อาม่านะคะ อาม่านะคะ อ่าสาวดำจะเขียนให้เออเราจะได้รู้ว่าเออของพ่อปู่แม่ย่ามีทั้งหมดห้า งวดนี้มีห้านะคะมีห้ามีห้าพ่อ ทั้งพ่อปู่ทั้งแม่ย่ามีห้ามีห้าหางนะคะท่านให้มาคนละหางละหางเนี่ย นอกนั้นของไอของที่เป็นคนธรรมดานี่ที่ให้มาเดี๋ยวสาวดำก็จะเขียนแยกไปอีกใบหนึ่งเราจะได้รู้ว่าใบไหนเข้า นะคะของพ่อปู่แม่ย่าเราเข้า อ่าของพ่อปู่ไหนแม่ย่าไหนหรือว่าของคนธรรมดาที่ว่าให้มาน่ะสาวดำจะแยกออก เป็นหวยเป็นเลขพ่อปู่ เป็นเลขพ่อปู่เลขในสวนธรรมใบหนึ่งนะคะแล้วก็เลขไอ้นั่นเลขไอ้ ของคนธรรมดาที่ให้มาต่างหากใบหนึ่งเนาะอ่าสาวดำมาออกมาสวนธรรมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพราะว่ามีเอาดอกไม้มาให้ มามาเอ่อ มาถวายพระอาจารย์นะคะมีดอกไม้ กับไอ้อะไรนะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ในเลขในในเลขวันนี้ที่สาวดำคิดว่าก็ต้องเข้านะคะวันนี้สาวดำมาทั้งวันเลยค่ะตากแดดทั้งวันเลยนะคะ ก็สบายใจแล้วได้ไปไอเคลียร์เคลียร์ค่าไฟนะคะ ค่าไฟ สองสามหลังนะคะทั้งหลัง ของน้ำเตยหลังของสาวดำทั้งหลังของ เอ่อ พระอาจารย์ทั้งหลังปู่โอเล่นะคะทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าห้าหลังกับหลังที่ของ สาวดำใช้ซักปั่นผ้าซักผ้าค่ะ รวมทั้งหมดโอ้โห เจ็ดแปดพันเนี่ยท่านผู้ชมเจ็ดแปดพันนี่สามเดือนนู่นนะคะ นะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เมตตาค่ะ แล้วงวดรถอีกโอ้ยพี่น้องเอ๋ย สาวดำ อืมเดี๋ยว น้ำมือเอาไปเบิ่งแนวจิตไปถวาย ท่านถวายท่านก้อนค่ะ แล้วซื้อซื้อยามาให้อาจารย์ด้วยค่ะ ซื้อยา ยาเป็นก้อนกันแล้วไปเอา มียาแก้อักเสบ แล้วก็อะไรอีกนู่น ดอกไม้ แล้วก็ ไอ้ยา ยาไอ้นี่ค่ะไอ้ น้ำยาซักแห้งซักสบงจีวร นะคะ